และสำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายแล้ว Pro Shop นั่นเองวันนี้ Pro Shop คืออะไรคะโปรนบ
ก็วันนี้ผมกับโปรเชนนะครับ
ค่ะ
จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะถึงวิธีการเลือกซื้อถุงกอล์ฟ
อ่า
นะแล้วให้ดูว่าถุงกอล์ฟเนี่ยมีกี่แบบกันบ้าง
ค่ะ
นะซึ่งเป็นเรื่องที่ basic แล้วก็เป็นเรื่องที่ ท่านนักกอล์ฟจะต้องมีอยู่แล้วอะถุงกอล์ฟอะนะจะเป็นนักกอล์ฟอะทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าถุงกอล์ฟเนี่ยมีแบบไหนกันบ้างบางท่านยังไม่ทราบนะ
อืม ค่ะ แล้วจริงๆถุงกอล์ฟกับการเล่นเนี่ยมันมีผล
ครับ
match กันไหมคะ
ก็
ควรจะเลือกให้ถูกไหมหรือยังไงอ๋อเหรอ
มีทางอ้อม ในเรื่องการเดินทางอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ารายละเอียดืต่างๆเนี่ยนะผมกับโปรเชนได้อธิบายไปแล้ว
อ ม โอ้โหถ้าอย่างนั้นต้องรีบไปดูเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Pro Shop ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Vintage Golf Club นะครับอยู่กับโปรนบนพคุณวงหล่อครับผม
สวัสดีครับโปรเชน
สวัสดีครับโปรนบในช่วงของ Pro Shop วันนี้โปรนบเห็นว่ามีการนำเสนออุปกรณ์อย่างหนึ่ง
ครับ ใช่
ที่ทุกคนต้องมีนั่นคือถุงกอล์ฟนั่นเอง
ใช่ครับในเรื่องของถุงกอล์ฟเนี่ยจริงๆเราทำรายการ
ครับผม
Club 18 มาหลายปีแล้วนะแต่ว่ามีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้เจาะลึกว่าวิธีการเลือกซื้อเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ถุงกอล์ฟเนี่ยมีกี่แบบซึ่งวันนี้เราจะมาจำแนกแยกแยะนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่เล่นมานานแล้วอาจจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้ว
ครับผม อ่า ครับผม ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เลือกยากเหมือนกันนะบางทีก็ไม่รู้ว่าควรจะเลือกแบบไหน
อืม ครับผม
นะวันนี้เราเลยมาเจาะลึกว่าถุงกอล์ฟเนี่ยมีกี่แบบนะเราเริ่มกันที่แบบแรกก่อน
ครับแบบไหนครับโปรนบ
นะครับแบบแรกนะครับจะเป็นถุงกอล์ฟที่เราเรียกว่าเป็นแบบ half set นะ
half set ครับผม
คือจะใส่ไม้กอล์ฟเนี่ยได้ไม่ครบ14ชิ้น
คือถุงไม่เล็กนั่นเอง
ถุงใบเล็กนะครับซึ่งถุงใบเล็กเนี่ยนะครับจะมีลักษณะ หลักๆ2แบบเลยนะเราเริ่มที่แบบแรกก่อนถุงใบเล็กเป็น
ครับผม
half set เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเหมือนเป็นกลมๆแข็งๆนะยาวๆขึ้นมาแล้วก็ตรงข้างบนหรือว่าส่วนปลายเนี่ยจะป่องๆออกหน่อย
ครับผม ป่องๆนะครับใส่เหล็กได้ประมาณ 5-6 ชิ้นน่ะ
ใช่นะครับซึ่ง ถุงแบบนี้เนี่ยนะครับจะไม่เหมาะสำหรับการที่จะนำเอาไปออกรอบจริงจังนะครับจะเหมาะกับการที่เอาไปซ้อมในสนามไดรฟ์
ใช่ ถูกต้อง
นะครับเวลาพกไปก็จะง่ายหน่อย
ใช่เหมือนผมตอนเด็กๆปนบถุงแบบนี้เนี่ยต้องใช้ทุกวันเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่ไม่ได้มารับแล้วต้องไปซ้อมกอล์ฟตอนเย็น
นะ ครับ แบกไปเอง <laughs> ก็
แบกเอง แบกไปโรงเรียนแล้วก็เลยต้องแบกถุงกอล์ฟอันนี้ไปที่สนามด้วยนะครับ
ครับ ก็จะเบาหน่อยนะแล้วก็สะดวกต่อการ
ใช่สะดวกในการเบาในการไปซ้อมคนเดียวหรือว่าถ้าโดยสารทางรถไฟฟ้าเนี่ยถือแบบนี้ไปก็ไม่เกะกะมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราไปเข้าสนามซ้อมสนามไดรฟ์เนี่ยเราไม่ได้ใช้เหล็กครบ14ชิ้นหรอก
ครับผม ครับ ถูกต้อง
นะซ้อมจริงๆก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับผม
นะครับดังนั้นก็ถุง half set แบบนี้ก็มีประโยชน์มากๆสำหรับนักกอล์ฟที่เอาไปซ้อมในสนามไดรฟ์หรือว่าผู้ที่เพิ่งเริ่มหัดตีนะครับมีเหล็ก
ครับผม อืม
ไม่กี่ชิ้นเนี่ยก็เอาไปซ้อมก่อน
ครับผม
นะครับถุงกอล์ฟแบบที่2นะครับซึ่งยังเป็น half set อยู่นะจะเป็น
ครับ
half set แบบเดี๋ยวนี้เริ่มฮิตละเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะโปรเชน
ยังไงครับพ่อนพ
จะเป็นแบบคล้ายๆถุงเด็กเลยคือเป็นกลมๆเหมือนกันนะกลมๆยาวๆแต่ว่าความสูงนั้นจะแค่ครึ่งเดียวของถุงแบบแรก
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ใส่ไปแล้วเนี่ย ปลายเหล็กครึ่งนึงเนี่ยเกือบครึ่งจะโผล่ออกมา แล้วก็จะมีสายสะพาย
อืม ครับผม
ซึ่งถุงแบบนี้จะเล็กกว่าถุงแบบแรกอีกอาจจะใส่ได้สักประมาณ3ชิ้น
อืม โอ้โห
3-4 ชิ้น ก็วัตถุประสงค์เดียวกันง่ายต่อการพกพา เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาไปซ้อมกอล์ฟเนี่ย
ครับผม ครับ
อาจจะไม่ได้ขับรถไปไง
อาใช่นั่งรถไฟฟ้าขึ้นรถไฟไป
ขึ้นรถไฟฟ้า ใช่ก็ต้องแบกอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็
ครับผม อืม
ถุงแบบนี้เนี่ยยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเล่น speed golf ได้ด้วย
อาครับผมคือเบา
speed ใช่
speed golf ก็คือการที่เล่นแข่งกับเวลาตีกอล์ฟให้เร็วที่สุดด้วยสกอร์ที่ดี
ใช่ speed golf เนี่ยเดี๋ยวรายการ Club 18จะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปน่าสนใจเหมือนกัน
ครับผม อืม ก็ถือว่าเป็นถุงที่เบาและเล็กที่สุด
เบามาก ใช่ใช่ครับก็หาซื้อได้ทั่วไปเดี๋ยวนี้ที่กรุงเทพที่
ครับผม
pro shop ต่างๆก็มีแล้ว
อืม
นะครับอ่ะทีนี้หมดในเรื่องของ half set ไปละ
ครับผม
นี่เรามาพูดถึงถุงกอล์ฟไซส์มาตรฐานที่เป็น
ครับ
full set นะครับซึ่งถุงกอล์ฟแบบ full set เนี่ยก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีก
ครับผม
นะเป็นหลายๆหลายๆแบบนะแบบแรกนะจะเป็นถุงกอล์ฟที่เหมือนกับมีขาตั้งออกมา
อืม ครับผม
เราจะเรียกว่า stand bag
หรือที่คนไทยชอบเรียกว่าถุงขาตั้งนั่นเอง
หรือว่า carry bag
ครับผม
นะเป็นถุงขาตั้งออกมา ซึ่งถุงลักษณะนี้จะมี ลักษณะที่เห็นได้ชัดเลยคือเวลาเราวางไปกับพื้นเนี่ย
ครับผม
ขาจะกางออกมานะก็จะ
อืม
กดลงไปที่พื้น
สมัยก่อนที่เราเป็นเยาวชนกันเนี่ยฮิตมากเลยนะมนพเพราะว่าเราต้องแบกถุงแข่งขันกันเองไงถุงแบบนี้เนี่ยมันสะพายสองข้างได้แล้วก็ตั้งได้เลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานได้ง่ายวัยรุ่นชอบ
โอ้โหใช่ <laughs> ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่ครับก็ถุงแบบนี้นะจะสังเกตเห็นนักกอล์ฟสมัครเล่นส่วนใหญ่ในที่ต่างประเทศเนี่ยจะใช้กันเยอะเลย
ครับผม ครับ ใช่เพราะเขาเวลาแข่งขันนะใน amateur เขาต้องแบกเอง
นะ เออ แบกเอง ใช่
ครับผม
นอกจากมีขาสองข้างแล้วนะครับที่สังเกตได้ชัดเลยคือจะมีสายสะพายสองข้างเหมือนกัน
ใช่เหมือนสะพายเป็นแบบเป้เลยนั่นแหละ
นะ เป็นแบบเป้นะครับก็
ครับผม
ความเบาก็จะเบาแต่จะไม่เบาเท่า half set นะครับ
ครับผม
ส่วนวัสดุที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแบรนด์ว่าใช้วัสดุอะไรนะครับบางแบรนด์ใช้วัสดุที่เบามากๆเวลาแบกไปแทบจะไม่รู้สึกเลย
อืม ครับ อืม
นะครับก็เหมาะสำหรับจริงๆถุงแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องแบกเองแล้วใช้นะ
ครับ
สำหรับนักกอล์ฟปกติที่ออกรอบทั่วไปก็สามารถใช้ได้ใช่เพราะว่าใส่ของได้ครบเหมือนกัน
ก็ใช้กันได้ อืม เพราะผมก็เคยเห็นโปรในทัวร์ผู้หญิงก็ใช้แบบนี้นะไม่ได้ใช้ถุงใหญ่ๆนะก็ใช้แบบนี้ไปก็ด้วยความที่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยแล้วก็เท่ๆด้วย
อืม ใช่ ใช่ อืม จริงๆผมว่าถุงแบบนี้นะเหมาะกับนักกอล์ฟที่อยู่ในกรุงเทพมากที่สุดเลยเพราะว่า
ทำไมครับโปรนบ
ใส่ใส่ในรถไงท้ายรถไงใส่ง่าย
อ๋อ ยิ่งโปรนบด้วยรถเนี่ยรู้สึกท้ายจะเล็กนะ
อ่า ท้ายเล็กด้วยใช่ไหม
นะใส่ง่ายสะดวกใส่ได้หลายใบ
ใส่ง่าย ใช่นะครับก็เวลาออกไปออกรอบอะไรก็สะดวกนะ carpool กันไปได้นะก็เป็นถุงกอล์ฟอีกแบบหนึ่งมาถึงแบบที่3
ครับผม อืม ครับ ครับ
นะจะเป็นถุงที่เราเห็นในทีวีละ
ครับผม
มันมีชื่อเรียกหลายอย่างโปรเชนเรียกว่า staff bag ก็ได้ tour bag ก็ได้
ครับผม อืม
หรือว่าที่โปรเชน
cart bag
cart bag ก็ได้นะเรียกได้หลายแบบก็จะเป็นถุงลักษณะถุงกอล์ฟปกติ
อ่า ครับผม
นะเป็นลักษณะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ถุงโอ่งหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ที่เขาเรียกกันนะ
อาจจะประมาณนั้นใช่ก็เป็นถุงสไตล์คลาสสิกที่เราเห็นกันจนชินตาแหละ
ใบใหญ่หน่อยครับผม ครับผม
นะครับถุงแบบนี้นะครับก็จะมี ความกว้างหรือว่า เส้นรอบวงเนี่ยความเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ
ครับผม
9 นิ้ว
อืม
นะ 8.5 หรือว่า 9 นิ้วก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของ
ครับผม
tour bag
ครับ
นะครับแล้วก็ความพิเศษของถุงนี้เนี่ยวัสดุที่ใช้ก็จะมีหลายแบบนะ
ครับ
ตั้งแต่ผ้านะครับหนังสังเคราะห์หนังแท้หนังเทียม
อืม ครับผม
หลายอย่างนะครับวัสดุกันน้ำก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน
อืม
นะแต่ว่า
น้ำหนักก็จะมากหน่อย
อันนี้ต้องยอมรับเลยในเรื่องของน้ำหนักนะครับจะหนักกว่าถุง3แบบแรกที่เรากล่าวมา
ครับผม ใช่ครับ ประมาณ5กิโลบวกๆอะที่ผมเคยดูมา
ใช่แต่ว่าข้อดีคือ
สามารถใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะนะครับอย่างนักกอล์ฟอาชีพเนี่ยก็จะมีเสื้อกันฝนสามารถใส่เสื้อกันฝนใส่ลูกกอล์ฟได้เป็นโหลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าใส่เยอะแคดดี้ก็ว่าอีกอยู่ดี
ใช่ ใช่นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าออกรอบในกรุงเทพนะถ้าเกิดสนามไหนแคดดี้ต้องลากเองเนี่ยไม่ได้ใช้รถคาร์ทเนี่ย
ใช่ โอ้แคดดี้ถือถุงผมบ่นตลอดเลยว่าถุงหนักครับผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าผมมีน้ำอยู่7ขวดในนั้น
<laughs> ใช่ไหม เพราะไม่ได้แบกเองใช่ไหม
เพราะไม่ได้แบกเองไงเวลากินน้ำเสร็จแคดดี้เหลือแคดดี้เก็บไว้ให้7ขวดนะวนพ
แล้วสรุปได้กินไหมฮะ
ไม่ได้กินสักขวดเลยครับนพแคดดี้ก็ตำหนิอยู่เสมอว่าถุงกอล์ฟโปรเชนหนักมาก
<laughs> นะฮะ ใช่ไหมว่าทำไมหนักนะ
ใช่ครับ
ก็แต่ว่าเป็นถุงที่ต้องถือว่าได้รับความนิยมมากสุดนะ
ใช่ครับเพราะว่าใส่ของจุได้เยอะที่สุด
ครับเพราะว่าเป็น ใช่
ใช่
นะครับแล้วก็แบบสุดท้ายนะฮะจะเป็นถุงกอล์ฟที่เป็นลักษณะแบบ
ครับผม
staff bag เหมือนกันแต่ว่าจะมีความใหญ่ขึ้นอีกจะเป็นไซส์ที่เราเห็นในทีวีเลย
ครับผม
ก็9นิ้วครึ่ง10นิ้วซึ่งไซส์นี้เนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเห็นนะ
อืม อืม
จะเป็นไซส์ที่ทำพิเศษขึ้นมา
สำหรับทัวร์โปร
สำหรับทัวร์โปรเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสามารถจะใส่รองเท้าได้อาจจะ 2คู่เลยด้วยซ้ำ
ครับผม อืม ใช่ครับใส่ของ
นะครับแล้วก็ของจุกจิกอะไรมากมาย
อืมผมเคยไปคุยกับแคดดี้โปรอาร์มปะนบเขาบอกว่าโปรอาร์มเนี่ย
นะครับ
น้ำ 3ขวด
ฮะ
ลูกกอล์ฟ2โหล
ครับ
เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนต้องมีให้พร้อมแม้แดดจะออกแรงขนาดไหนก็ตามเพราะฉะนั้นนักกอล์ฟในทัวร์เนี่ยจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ค่อนข้างเยอะ
เพราะว่า
และจำเป็นมาก
อาจจะเจอตอนไหนก็ไม่รู้ไง
ใช่ครับผม
เลยต้องเตรียมไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเราเป็นนักกอล์ฟที่ออกรอบปกติทั่วไปไม่ใช่ทัวร์โปรอย่างของที่ออกรอบกันเป็นอาชีพเนี่ย
อืม ครับผม
ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถุงนี้
ใช่เอาไว้ในหลังรถก็ได้อืม
นะแต่ว่า ข้อดีก็คือใส่ของเยอะอย่างที่โปรเชนบอกไปแต่ต้องยอมรับกับน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับผม ใช่ครับถ้าใส่รถกอล์ฟเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ว่าถ้าให้แคดดี้แบกเนี่ยก็ต้องดูไซส์แคดดี้นิดนึง
ว่าไหวหรือเปล่านะ
ครับผมใช่แล้วครับ
ครับนั่นก็คือ5แบบหลักๆแต่ว่ายังมีอีกแบบหนึ่งที่ผมเห็นนะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อได้ง่ายหรือเปล่าก็คือแบบที่มีล้อในตัว
ครับผม อ่าแบบที่มีล้อในตัวโอ้น่าจะหายากหน่อย
ใช่ไหม <laughs>
น่าจะเป็นในเฉพาะต่างประเทศ
ใช่แบบที่มีล้อในตัวเนี่ยนะครับเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรามาตีกอล์ฟในสนามหญ้าเราจะใช้ล้อไปทำไมจริงๆแล้วมีเหตุผลนะครับถุงแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการเดินทางได้เวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดเนี่ย
ครับผม ครับผม อ่า ครับผม
ก็คือลากไปได้เลย
ลากเลยเหมือนกระเป๋าเดินทางเลย
เหมือน ใช่อันนี้เหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ออกไปตีต่างประเทศบ่อยนะครับก็จะใช้ถุงแบบนี้ก็จะเหมาะหน่อย
อืม ครับผม แสดงว่าล้อนี้ไม่ได้เอาไว้ลากในสนาม
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะครับเอาไว้ลากในเวลาการเดินทางนั่นเองอืม
ใช่คือล้อเนี่ยไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าเวลาที่เราตั้งปกติล้อก็จะลอยขึ้น
ครับผม
นะครับนั่นก็เป็นถุงกอล์ฟเรียกได้ว่า5+1แล้วกัน5แบบหลักๆบวกกัน 1แบบพิเศษนะครับที่วันนี้ผมกับโบเชนนำมาเสนอ
อ่าใช่ครับผมก็ ใช่ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้ถุงกอล์ฟก็พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าดีไซน์แต่สวยอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีช่องที่สามารถใส่น้ำที่มันสามารถกันน้ำละที่เป็นช่องที่สำหรับ
ใช่ ใช่
ใส่น้ำที่เย็นๆอ่ะ
โอ้โห
เก็บความเย็นนะเดี๋ยวนี้ก็มี
ได้หลายอย่างเรียกว่า
แทบจะมีทุกยี่ห้อเลย
<laughs> มีตู้เย็นในถุงกอล์ฟกันเลยทีเดียว
สามารถ ใช่ก็จะเป็นช่องเก็บความเย็นเหมือนว่ากระติกเก็บความเย็นนั่นแหละอยู่ในถุงกอล์ฟอะไรหลายๆอย่างครับ option เยอะมากก็ลองไปเลือกใช้ดู
ใช่ครับ มีช่องลับช่องน้อยซ่อนกันได้
โอ้ประจำ ครับ
<laughs> นะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งตอนดีๆนะครับที่เรานำมาเสนอเกี่ยวกับถุงกอล์ฟนั่นเองครับและทั้งหมดนี่คือช่วง
ครับ
Pro Shop ของรายการ Club 18ในวันนี้ครับ
โอ้โห
ก็
มีเทคนิคแบบนี้ด้วยอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมค่ะ
นะครับก็เรื่องของถุงกอล์ฟเนี่ยก็ลองไปเลือกหากันดู จำแนกมาแล้วมีกี่ประเภทนะครับก็ลองไปดูว่าท่านนั้นเหมาะกับถุงกอล์ฟประเภทไหน
ค่ะ
นะครับ
ถ้าเลือกถูกก็ดีต่อตัวเราเองแหละเนาะก็ลองไปเลือกกันดูนะคะและแน่นอนนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันนั่นเองนะคะมาที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะคะสำหรับพลอากาศเอกอนิรุทธกิติรัตน์ประธานคณอกนะคะศูนย์พัฒนากอล์ฟเยาวชนทหารอากาศร่วมกับนะคะบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจัดพิธีมอบทุนการแข่งขันนะคะให้กับนักกอล์ฟเยาวชนกองทัพอากาศเพื่อใช้ในการเข้าแข่งขันนะคะในรายการกอล์ฟของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่
ใช่ครับ
25 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับโดยคัดเลือกจากการแข่งขันประชันฝีมือจากนักกอล์ฟจำนวน 80 คนให้เหลือ 16 นะครับโดยแบ่งเป็น 4 คลาสด้วยกัน A B C D นะครับคลาสละ
ค่ะ
4 ทุนซึ่งเป็นนักกอล์ฟเยาวชนชายเนี่ย4ทุนแล้วก็เยาวชนหญิงอีก 4 ทุนรวมทั้งสิ้น 16 ทุนทุนละ 5,000 บาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงินจำนวน 80,000 บาทนะครับสำหรับนักกอล์ฟท่านใดสนใจกิจกรรมดีๆของทางช้างเนี่ยก็สามารถติดตามได้จากรายการ
ค่ะ
Club 18ได้เลยครับ
โอ้โหกิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องติดตามกันให้ได้นะคะใช่แล้ว
ก็มีเรื่อยๆนะ ครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งอย่างเลยดีกว่านะคะสำหรับอันนี้เลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างนะคะขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ 8-18 ปีนะคะเข้าร่วมแข่งขันกอล์ฟเยาวชนรายการช้าง Thailand Junior Golf Circuit 2014 นะคะซึ่งแบ่งการแข่งขันออกเป็น2 flight ด้วยกันค่ะคือ Super Junior นะคะรุ่นอายุ 13-18 ปีมีทั้งชายและก็หญิงนะคะและรุ่น Junior นะคะอายุ 8-12 ปีค่ะทั้งชายและก็หญิงเช่นเดียวกันนะคะจัดการแข่งขันรวมนะคะทั้งสิ้น 8 สนาม 4 ภาคค่ะตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนถึง 30 กันยายน 2557 และก็มีการเก็บคะแนนสะสมเพื่อจัดอันดับอีกด้วยล่ะค่ะ
ครับโดยจะคัดเลือกนักกอล์ฟเยาวชนจำนวน 30 คนเข้าร่วมช้าง Junior Golf Clinic ในแต่ละภาคนะครับเพื่อเฟ้นหาตัวแทนเยาวชน 30 คนจาก 4 ภาคเข้าร่วมอบรมพัฒนาเกมกอล์ฟกับทีมโปรของ PGA Tour Academy ในวันที่ 4-8 พฤศจิกายน 2557 นี้นะครับเริ่มดวลสวิงสนามแรกเนี่ย 7 กันยายนนี้ที่สนาม Eastern Star จังหวัดระยองนะครับสนใจสมัครแข่งขันนะครับโทร
ค่ะ
0954899182 ก็รีบโทรได้เลยนะว่าใกล้แล้วนะครับ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะเดี๋ยวโทรช้าเดี๋ยวอดสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะอ่ะและมีอีกหนึ่งที่ที่จะแนะนำกันนะคะสำหรับสนามกอล์ฟเดอะวินเทจคลับนั่นเองค่ะในครั้งนี้นะคะสนามกอล์ฟเดอะวินเทจคลับเปิดบ้านต้อนรับนายกสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยค่ะ
เต็มนะ ใช่
โดยคุณสุนทรจิตสันติสุขนะคะ ผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟเดอะวินเทจคลับค่ะ ให้การต้อนรับคุณลังสลิดลักษิตานนท์นะคะ พร้อมคณะอย่างอบอุ่นเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาออกรอบที่สนามเดอะวินเทจคลับค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจออกรอบในสนามที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ห้ามพลาดสนามนี้ค่ะ บอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
แน่นอนครับ The Vintage Club นะครับ
ค่ะ สวยงามทุกสนามแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะเอาล่ะค่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยใครที่มีการประชาสัมพันธ์ใดๆที่อยากจะฝากเราเปิดตัวสินค้าโปรโมชั่นสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยสามารถฝากกับรายการของเรามาได้เลยนะคะ
อืม อืม
แค่ส่งอีเมลมาค่ะที่ club18golf@gmail.com ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับใครที่เล่น Facebook นะครับก็เข้ามาคลิกไลค์ในแฟนเพจของรายการได้นะครับที่
ค่ะ
facebook.com/golfclub18 หรือว่า search คำว่า club18 ก็ได้นะใน Facebook ขึ้นมาแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นถ้าเกิดว่าเป็น IG หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
บอกกันทุกรอบ
ใช่ฮะ
<laughs> ค่ะก็ของลี่เล้งนะเข้ามาได้เลยนะคะ lyleng แล้วก็
อืม
_pornwipa ลี่เล้งพรวิภานั่นเองแต่บอกไว้ก่อนว่าลี่เล้งพรวิภานี้เนี่ยอย่าหวังว่าจะมาอัปเดตเรื่องกอล์ฟนะของหนูนี่คือสัพเพเหระไปเรื่อยๆเลยใช่
อืม น่ะ ใช่ไหม นะของผมก็มีโปรนพคุณวงหล่อนะครับใน
ค่ะ
Facebook ก็สามารถติดตามกันได้พูดคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องกอล์ฟเรื่องต่างๆนานาเข้ามาปรึกษากันได้
ของโปรนบเนี่ยปรึกษาเรื่องกอล์ฟได้เต็มที่ปรับวงสวิงอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่สำคัญห้ามลืมนะคะ
อ่าใช่ครับ อืม
Facebook
อืม
แฟนเพจของ Club 18ของเราเพราะว่าคุณเข้ามากดไลค์อย่าลืมว่าของรายการเนี่ยยังมีทั้งแบบบางทีคุณได้กวนใหม่บางทีคุณได้บอกว่าการความคิดเห็นจากโปรทุกๆคนในรายการ
อืม ใช่ใช่ครับ
รวมไปถึงเผลอๆนะมีการเล่นเกมร่วมสนุกต่างๆได้ของรางวัลฟรีๆดีๆไปแบบที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออีกด้วยเพราะฉะนั้นกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการเราได้หมดลงแล้วค่ะก่อนจะจากกันไปต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะขอบคุณช้าง
อืม อ่าใช่ฮะ ครับ ครับสนามกอล์ฟ The Vintage Club ครับ
และชุดพิธีกรหญิงนะคะจากไนกี้กอล์ฟนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะท่านนักกอล์ฟค่ะกลับมาพบกับรายการ Club 18แบบนี้ได้ใหม่ในทุกๆคืนวันอังคารนะคะ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มตรงทางช่อง Golf Channel 2 675 ค่ะ
ครับหรือว่าใครพลาดชมใน First Run นะครับชม rerun ได้2รอบนะครับรอบแรกเช้าวันพุธ
ค่ะ
7:30 ถึง 8:30 นะครับแล้วก็บ่ายวันเสาร์นะบ่ายโมงตรงถึงบ่าย 2 โมงตรงนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะสะดวกเวลาไหนก็ดูเวลานั้นหรือถ้าเกิดดูไม่ทันเข้าไปที่
ครับ อืม
Facebook รับรองสามารถมาอัปเดตข่าวสารเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Give it a little kiss.